น้องม่อนมาเจอน้อง ไหน น้องอะไร น้องมอมแมม เห็นไหม เงียบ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  น้องแซลมอนมาเล่นกับน้องมอมแมม อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง น้องมอมแมม เงียบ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 เฮ้ย
เห็นแล้วมันตกใจเลย
น้องมอมแมม น้องมอมแมมโอ้โห ไปต่อไปต่อ รำคาญรำคาญ ชมสวนดีกว่าไป
อยู่สวนอยู่สวน ครับครับ
ไปดูทางอื่น
คือวัวเนาะ
รำคาญพี่ม่อน แวะมาเล่นกับน้องมอมแมม น้องม่อน รำคาญน้องม่อน อันนั้นจะเป็นสวนองุ่นนะคะ สวนองุ่นจะรกๆหน่อย สวนองุ่นกำลังรดน้ำนะคะ แต่ว่า หญ้ารกรุงรัง รดน้ำอยู่ข้างบน จะปิดก่อน กันน้องม่อนออก จะพาทุกคนมาชมสวนองุ่นนะคะ สปริงเกอร์ทำไมมันอยู่ข้างบนเอ่ย คุณลุงเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ เอาสปริงเกอร์ไว้ข้างบน หญ้าเลยงามอยู่ข้างล่าง น้องม่อนก็มอมแมม องุ่นไม่ได้ขายนะคะ มันไม่ได้ดูแล ได้แต่รดน้ำอย่างเดียว ไหนๆก็เข้ามาแล้ว เอาไปกินสักพวงก่อนนะม่อนนะ เดี๋ยวยายเด็ดองุ่นก่อน โอ้ยโดนน้ำ โดนน้ำยังกับฝนตกเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ไปกินสักพวงก่อน เนี่ยองุ่นไม่ได้ดูแลมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นๆเน่า ร่วงหล่น อร่อยหวาน ไม่ได้เอากรรไกรมา องุ่น เด็ดไปฝากคุณตาสักหน่อย คุณตาชอบกิน เอาไป2 พวงเลย องุ่นไม่ได้ดูแลเพราะว่าไม่ว่าง ทำงานอื่น งานสารพัดสารเพนะคะ เอาแต่พันธุ์นี้ไปก็พอ ไอ้พันธุ์ลูกขาวๆก็อร่อย พันธุ์นั้นลูกโต คุณน้องแซมอนรถใครมา เตรียมจะออกประตูเลย รถส่งของ พาทุกคนมาชมในสวนนะคะ รดน้ำข้างบนแบบนี้หญ้าก็เลยรก อันนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งพันลูกโต เนี่ยลูกเขียว น้องวันเล่นน้ำในสวนองุ่น เปียกหมดแล้ว ดูหมามอมก่อน หมามอม ไปแล้วเอา นั่น สนุกเลยเล่นน้ำ น้องม่อนเข้ามาเล่นน้ำสนุก ไหมหนุกไหม หนุกไหมฝนตก ฝนตกฝนตก ต้องแรงต้องแรงต้องแรง ฝนตก ฝนตกในสวนองุ่น ได้ไปแล้วหนึ่งพวงสองพวง ไปให้คุณตากิน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิป วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า